สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมพี่อ้วนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Sangwan Channel นะครับ วันนี้เราก็มีนัดที่จะไปแคมปิ้งนะครับ ที่จะไป แคมปิ้งกับ พี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขามีช่อง YouTube นะครับ ช่องเสพธรรมชาติ by ธรรมรัตน์นะครับ เราได้นัดกันไว้ว่าตอนสักประมาณ5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นเนี่ยเราจะออกเดินทางกันนะครับ ก็ตอนนี้เก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปกับลุงไข่มุกนะครับ ก็เก็บของรู้สึกก็จะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ก็เก็บได้เท่าที่มีนะครับ เพราะผมก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็ มีของใช้มีpower box อยู่ อันนึงนะครับ แล้วก็มีเป็นพัดลม 12 โวลต์ แล้วก็อุปกรณ์ไฟที่มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็ เดี๋ยวเรื่องกับข้าวอาหารของกินเดี๋ยวเราไปซื้อเอาข้างหน้าครับ นะครับ ก็มีของก็จะนอนกันตรงบริเวณเบาะหลังนี่แหละครับ ก็มีของนอนกันแบบบ้านๆนะครับ เราจะไปชมธรรมชาติที่ทะเลสาบดอยเต่านะครับ
24 ชั่วโมงเลยครับพี่ ประกันภัยไหมครับพี่ ประกันภัยไหมครับ
ก็อีกประมาณ 30 โลนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเราจะโทรหาพี่เบิร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองโทรถามพี่เขาก่อนนะครับ ว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองโทรดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่เบิร์ด
ครับ
ผมมาถึงตรงเซเว่นนี่แล้วครับ
อ๋อพี่ตรงมาเลยนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าบ้านสันติสุขเดี๋ยวพี่ตรงมาเลยตรงอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวมันจะผ่าน อ่า บ้านแปลงห้าอะไรเงี้ยผ่านธนาคารผ่านศูนย์อะไรที่มันมีร้านค้าเยอะๆพี่เข้าผ่านเข้ามาได้เลยครับ
อ๋อ ครับ เจอกันที่นู่นเลยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันครับ โอ้โห ตอนนี้ เรามาถึงแล้วนะครับ พี่ก็ขับรถนำหน้าไปแล้วพี่เบิร์ดนะครับ โอ้ธรรมชาตินะครับ นี่เป็นทะเลสาบดอยเต่านะครับ มันก็จะมีผู้คนมาออกกำลังกายนะครับ แล้ว ก็จะมีพวกตรงนู้นก็เป็นแพนะครับ เป็นแพ น่าจะจอดถามทางนะน่าจะตรงนั้นนะ โอ้โห นี่เรามาถึงกลางทะเลสาบกันเลยนะครับ นี่รถพี่เบิร์ดจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เสพธรรมชาติบายธรรมรัตน์นะครับ นี่ตรงนี้เป็นทะเลสาบเลยนะครับ มีเรือของชาวบ้านด้วย โอ้มีน้ำไหลนะครับ โอ้กลางทะเลสาบเลยนะครับ พี่เบิร์ดเขากำลังหามุมขยับนะครับ
โอเคพอแล้วเดี๋ยวจะลงไปในน้ำแล้ว พอแล้วเดี๋ยวลงน้ำ <laughs> ขึ้นไม่ได้ พอแล้วเดี๋ยวลงไปน้ำขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวน้ำขึ้นทำไงอะ
น้ำไม่ขึ้นน้ำลง
โอ้ยจะกลัวน้ำขึ้นดิ
ไม่ลงมันไม่ขึ้นพี่เขาบอกน้ำลง
อ๋อ
น้ำมัน
นี่ครับพี่เบิร์ด เบิร์ดกำลังหั่นแตงกวานะครับแล้วก็ มีเป็นพวกหมูสไลด์นะครับ แต่เรายังไม่จุดเพราะมันจะร้อนมากเลย
ลื่นเลยครับหมูสไลด์ของเราจะลื่นเลย
ลื่นหัวแตกนะครับ
หิวมากเลยตอนนี้สั่นไปหมดแล้ว
เอ๊ใครเนาะมันจังมาผิดเวลาเนี่ยฮะ
ออกไม่เป็นรอย
เราให้อภัยกันได้นะครับ
ไม่ให้
ไม่ให้อีก
ไม่ให้อภัยเลย อันนี้เราจะหั่นครึ่งแล้วใส่เหรอ
เป็นริมน้ำเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้
ริมน้ำแต่วันนี้คงไม่ได้เห็นนะครับคงได้เห็นพรุ่งนี้
วันนี้ได้เยอะไหมครับ
ได้ไม่เยอะครับแค่นี้แหละ เดี๋ยวได้ไปยกอะไรไอ้กินปลาแล้ว
ปลาเขาอยู่ในลำเรือโอ้นี่ไงเพียบเลย
โอ้เยอะมากเลยครับ
ไม่เยอะ
นี่ครับปลาอยู่ในเรือนะครับ
นี่น้อยกว่า
ว้าว
พี่ขอแสงหน่อย นี่ เราโชคดีมากเลยครับ
เดี๋ยวเขาก็เอาขึ้นมาแล้ว
เราเห็น
โอ้แต่ว่ามันเป็นปลาแบบไอ้นี่ทั้งนั้นเลยนะ
คุณลุงเขาไป
ปลาเนื้ออ่อน
จับปลามาปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนปลาราคาแพงทั้งนั้นเลย
ครับ
คุณน้าได้ปลาเยอะขนาดนี้เอาตังไปไว้ไหนเนี่ย
ไม่เยอะหรอกครับ นี่ไป
<laughs>
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
น้ำมันเป็นพันแล้วเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรากินมื้อเย็นกันเสร็จแล้ว แล้วก็
Setting ห้องอาบน้ำ
กำลัง ติดตั้งห้องอาบน้ำก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟมาส่อง อีกทีหนึ่ง นี่ครับเราใช้เป็น เต็นท์ห้องน้ำแบบนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับอาบน้ำนะครับ อาบน้ำกันข้างในนี้ น้ำมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ
ใช้เป็นปั๊มจุ่ม
นี่ก็จะเป็นฝักบัวปั๊มจุ่มนะครับ เป็น 12 โวลต์ นี่พี่เบิร์ตเขาโปรจริงๆเลยในเรื่องแคมปิ้งนะครับ
อ๋อตอนที่ผมอยู่ที่รัฐโคโลราโด
น่ะ ได้สาหร่ายเฉยนะครับ ขอสาหร่ายได้สาหร่ายครับ
ช่องนี้ไม่มีสาระนะครับ อ๋อแขกรับเชิญไม่มีสาระ
นี่โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันนะครับ
โอเคแปลว่าตกลงครับ
โอเคแปลว่าตกนะครับ ตกไม่มีใครตกขึ้นหรอกครับ <laughs> ครับ ก็สำหรับที่นอนคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมอยู่นะครับ พัดลมนะครับแล้วก็นอนที่เบาะอย่างนี้นะครับ ก็อากาศไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะมี ลมพัดจากแม่น้ำนะครับ แม่น้ำขึ้นมา ลมมันจะเย็นมาก แล้วก็เราใส่มุ้งครอบกระจกแบบนี้นะครับ ครอบเอาไว้ให้หายใจนะครับ มุ้งตะข่ายแบบนี้ แล้วเราก็ลดกระจกลงแบบนี้นะครับ ก็นอนได้สบายเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ก็เมื่อคืนเราก็นอนกันตรงนี้นะครับ ก็มีพัดลมนี้นะครับ แล้วก็ที่นอนนะครับ นอนด้านหลังรถนะครับ ก็ใช้มุ้งครอบเอาไว้นะครับ นี่ก็ชาวบ้านเขาก็ชาวประมงเขาก็มาหาปลากันแล้วนะครับ นี่ครับเราจอดนอนกันตรงนี้ครับ เมื่อคืนโอ้นอนหลับสบายมากเลยครับ นี่ผมก็นอนในรถนะครับ ลุงไข่มุกเนี่ยครับ ก็มี นี่มุ้งกันแมลงนะครับ เดี๋ยวตอนเช้านี้เดี๋ยวเรามากินกาแฟกันครับ ต้มน้ำนะครับ จะดริปกาแฟนะครับ พี่เบิร์ดนอนตรงนู้นนะครับ เช้าๆแบบนี้ก็จะมีชาวประมงนะครับ ชาวประมง ออกเอาเรือหาปลากันนะครับ นี่เราอยู่ที่ ทะเลสาบดอยเต่านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่เบิร์ต
อะไรกันโต
อาริงาโตะ <laughs> หลับสบายไหมครับ
บังคับ
ถ้านอนควรให้ผมห่างกว่านี้เนาะเสียงกลมันเริ่มเทิมเกินเนาะ
ดังครับ
ดังมากใช่ไหม
ครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวผมเตรียมกาแฟให้เดี๋ยวเรามา
สวย
กินกาแฟกันครับ คุณป้าพยายามสตาร์ทเครื่อง <laughs> เก่งเก่งสุดยอดเลยครับ วันนี้ได้เยอะไหมครับ
เอาปลาตัวสองตัวนะให้พี่ครับ
โอ้ยนี่มันปลาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับปลาเนื้อ
ครับปลาเนื้ออ่อน
เอาอีตัวนั้นนะให้พี่ครับ
ไหน
ที่มันคู่กับตัว
อุ้ยพี่ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่เอาละ <laughs> ทำไม่เป็น
ไม่มีอะไรพี่ผ่าอันนี้ออกเฉยๆทอดได้เลย
ก็ผ่าท้องมันออกแล้วก็ทอดได้เลยพี่
<laughs> ทอดแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับผ่าท้องมันออกแล้วก็ทอดเลย
ครับ
เอาถุงมานะฟังเรือฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อันนี้คือมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอครับ
ใช่ครับที่
ครับมาที่พี่ถอยรถลงมาไง
พี่มาผมยังเห็นพี่อยู่เลย
อ๋อ <laughs> ยังไม่ได้นอนอีก
ไม่ได้นอนนะครับ
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
<laughs>
ลองชิมดูพี่
นี่ครับเราก็ได้ปลาพี่เขาใจดีนะครับ
ไปถ่ายคลิปไปเอาของเขามาทำไม
พี่เขาให้มา
โคตรแพงเลยนะปลาเนี่ย
<laughs> ล่ะโอ้โห
ปลาเนื้ออ่อนแพงสุดแล้ว
ขอบคุณพี่มากๆเลย เขาบอกว่าเอาไส้ออกแล้วก็ทอดได้เลย
โอ้โหเยอะแยะเลย โคตรแพงอะพี่ปลาเนื้ออ่อน
แล้วโอ้โห
โลเป็นหลายพันนะ
ขอบคุณพี่เขานะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับดริปกาแฟ ดริปกาแฟกินกัน ก็จะเป็นขนมปังปิ้งนะครับ ปิ้งกันในรถเลยท้ายรถแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีคุณพี่เบิร์ดนะครับ
ถ่ายใกล้ขนาดนี้มันไม่รูขุมขนออกไปหมดเลย
<laughs>
ผมจะกินแล้วนะผมจะกินหรือยัง
กินได้เลย
ผมไม่ได้กินแล้วผมจะโมโห
ผมเตรียมมาแค่นี้แหละอิ่มไม่อิ่มก็ต้องอิ่มนะ
องุ่นมีนะองุ่นเย็น
ครับ แดดก็มาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ เก็บของแล้วก็กลับแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ